สวัสดีค่ะ ดิฉันอรวรรณ ดอนแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนสองพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่
ท่านมีการปฏิบัติตนสู่ความเป็นผู้บริหารมืออาชีพอย่างไรคะ
นักบริหารที่ดี คือผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์ในการบริหารงานจนประสบผลสำเร็จ สำหรับตัวดิฉันเอง ดิฉันมีหลักปฏิบัติในการบริหารงานที่ดีอยู่ สาม อย่างคือ หนึ่ง มีภูมิรู้ สอง มีภูมิธรรม และ สาม มีภูมิฐานค่ะ ค่ะ ภูมิรู้คือ ดังนักการศึกษาได้กล่าวไว้ว่า knowledge is power ความรู้คืออำนาจ นักบริหารที่ดีต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ดี รู้กว้าง รู้จริง และรู้ในทุกๆเรื่องค่ะ จึงจะพัฒนา และก็นำพาโรงเรียน นำพาองค์กรให้ประสบผลสำเร็จค่ะ สอง มีภูมิธรรม คือเป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรม คิดดีพูดดีและก็ทำดีค่ะ สาม ภูมิฐาน นักบริหารที่ดีต้องเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่น้องๆ ให้แก่บุคลากรในองค์กรของเราค่ะ
ท่านมีเทคนิคในการบริหารสถานศึกษา และทำงานแบบมืออาชีพอย่างไร เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จในวิชาชีพคะ
ค่ะ ในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงนี้ นักบริหารจะต้องสามารถปรับตัวเข้าสู่โลกยุคปัจจุบัน เพื่อที่จะได้นำเทคนิคใหม่ๆ มาบริหารงานให้ประสบผลสำเร็จค่ะ สำหรับตัวดิฉันเอง มีเทคนิคการปฏิบัติงานดังนี้คือ หนึ่ง ผู้บริหารต้องเป็นผู้นำทางวิชาการ สอง ผู้บริหารต้องสามารถบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีคุณภาพ สาม ผู้บริหารต้องสามารถบริหารและเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สี่ นักบริหารต้องมี connection ที่ดี สามารถบริหารชุมชนและเครือข่ายให้มีประสิทธิภาพ และ ห้า นักบริหารต้องพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องค่ะ
อยากจะให้ท่านยกตัวอย่างผลงานหรือรางวัลที่ภาคภูมิใจค่ะ
ที่ได้มาเมื่อเร็วๆนี้คือ รางวัล ได้รับคัดเลือกให้รับรางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปี ของสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาแห่งประเทศไทยค่ะ สำหรับสถานศึกษานะคะ โรงเรียนสองพิทยาคมของเราได้รับรางวัลระดับประเทศหลายๆด้านหลายๆอย่าง ดังวันนี้ดิฉันขอยกตัวอย่าง สาม อย่างคือ หนึ่ง การประกันคุณภาพภายนอก พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจากสำนักงาน รับรองมาตรฐานการประเมินคุณภาพการศึกษาหรือ สมศ ค่ะ สอง รางวัลคุณภาพแห่งการแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือที่เรียกว่า โอ เบค คิว เอ และ สาม โรงเรียนสองพิทยาคมของเราได้รับป้ายสนองพระราชดำริ ในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ท่านมีข้อคิด หรือแนวทางการปฏิบัติตนที่อยากจะฝากถึงผู้บริหารรุ่นใหม่อะไรบ้างคะ
ค่ะ สุดท้ายดิฉันขอฝากข้อคิดให้กับน้องๆสั้นๆนะคะ สำหรับนักบริหารรุ่นใหม่นะคะ ขอให้มีจิตสำนึกของผู้บริหารที่ดี ประพฤติและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แก่บุคลา-แก่บุคลากรในองค์กรของเรา เพื่อนำองค์กรและขับเคลื่อนองค์กรของเราไปสู่ความสำเร็จค่ะ ค่ะ วันนี้ดิฉันก็มีข้อคิดสั้นๆสำหรับนักบริหารรุ่นใหม่แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ